อ้าวแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรับชมทุกท่านกันด้วยนะก็ซึ่งวันนี้ก็อยู่ผมนะครับกับเรียวโซนนั่นเองเย้ซึ่งวันนี้เราอยู่เกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Burger Game นะครับเย้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มเกมกันดีกว่า โอเคครับสิ่งแรกอย่างที่เราเข้าเกมมาเราก็มาเช็คของโอ้โหนี่ขนมปังกูเหลือหนึ่งเลยเนี่ย ก็ ดูเหมือนว่าไอ้เชี่ยจานเหลือสองโอ้ ก็ map นี้ผมจะเป็น map ที่ให้เราทำเบอร์เกอร์นะครับผมอ่าเพื่อแบบขยายกิจการอะไรแบบนี้นะครับอ่าก็ซึ่ง แบบนี้ผมก็เล่นในตอน stream ผมก็เลยทำให้ผมมีเงินอยู่ประมาณห้าร้อยนะไปเล่นกับคนดูมาก็ เฮียแม่งเสียงมันก็ดังชิบหายเลยเฮียเอ้ยแม่งจะได้ยินเสียงผมพูดปะเนี่ยโอเคผมก็อย่างแรกผมคือเราจะต้อง ทอดเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วก็ ย่างเนื้อเออย่างเนื้อเราต้องมาเตรียมของนะผมเตรียมของที่จะไปขายตอนเช้านะครับอ่าโอเค อ่าดูเหมือนตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้ามาแล้วครับอ่าก็ดูเหมือนว่าเขาจะสั่งของนะครับเราก็ยังไม่ทันเตรียมของอะไรเลยแม่งลูกค้าแม่งก็มาแล้ว ให้ผมให้ผมมีเวลาเตรียมของบ้างเถอะพี่ผมยังไม่ทันเตรียมอะไรเลยลูกค้ามาซะแล้ว โอเคครับเราก็ขอเตรียมของก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราทำอันนี้ดีกว่า อ่าเรากดเริ่มครับผมมันก็จะมีของบอกนะอย่างแรกก็คือซาลาเปา แปลไทยได้เหี้ยมากอ่ะก็คือ ขนมปังนั่นแหละแล้วเขาก็บอกให้ใส่ผักกาดใช่ไหม ก็หยิบผักกาดมาแล้วก็ต่อด้วยแพตตี้ โหยแม่งแปลไทยเหี้ยเกินก็ก็คือเนื้อแหละใส่เนื้อ อย่างต่อจากเนื้อก็คือชีสครับผมแล้วก็ต่อด้วยเบคอนนะครับอ่าแล้วก็หัวหอม แล้วก็ขนมปัง อ่าแล้วเราก็ใส่เฟรนช์ฟรายไปด้วยนะครับนี่ เออก็คือถ้าเราจะเสิร์ฟเบอร์เกอร์เราต้องเสิร์ฟพร้อมกับน้ำและเฟรนช์ฟรายด้วยครับก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิมเราก็มาเสิร์ฟให้คนนี้เลยนะผมอ่า โอเคเราก็เก็บตังมาแล้วก็เอาจานไปล้างนะผม นี่โอ้โหจานแม่ง จานโคตรเน่าอ่ะ แล้วก็จานล้างครับผมอ่าจานแช่ไว้นี่แหละเราก็ทำอย่างอื่นรอก่อนระหว่างที่ อะไรพวกนี้นะครับเรา เอาจริงนะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เข้าเซิร์ฟส่วนรวมทำไมผมอยู่คนเดียวนะ ไอ้เหี้ยแล้วใครแย่งจานกูไปจานกูหายไปไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเล่นคนเดียวอาจจะเป็นหนทางที่ดีอีกหนทางหนึ่งนะครับอ่าถ้ามันได้ยินเสียงติ้งแสดงว่าแปลว่าของมันเสร็จแล้วผมอ่าก็เมื่อกี้น้ำน่าจะแจ้งเตือนมานะ อ่าเราทำออเดอร์นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเนื้อนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมลืมบอกนะ แบบเนี้ยเนื้อมันสามารถไหม้ได้ด้วยแล้วถ้าเราแบบทิ้งอะไรไว้อะไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายพวกแบบเนื้ออะไรพวกนี้ถ้าเราทิ้งไว้แบบ เออไม่ได้เก็บใช่ไหมมันก็จะไหม้นะครับอ่า โอเคแล้วก็อะไรมันมันต้องการอะไรบ้างต้องการเนื้อใช่ไหมเนื้อแล้วก็ชีสอ่าแล้วก็ ผักดอง ต่อด้วยขนมปังโปะด้านบนครับผมอ่า ย้ายมานี่ครับผมเฟรนช์ฟรายเราอยู่ตรงนี้พอดีครับ อ่าอ๋อหยิบไม่ได้อ่าโอเคแล้วก็วางเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยคนไหนเอ่ย อ่าคนนี้นะครับผมคิวที่สอง โหทานโอ้โหกินโคตรอร่อยขอบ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  เก็บจานไม่ได้โอ้โหเกมอ่ะจานโอ้โห โอ้โหเกม เนี่ยแล้วก็เอาจานชุดสามแต้มไป เยอะเกมโอ้ เนี่ยโอ้โหจานจานผักกาด เอ้าก็ผมล้างแล้วไม่ใช่เหรอวะอ๋อไม่ได้ล้างเหรอ อ่าเดี๋ยวเราทำออเดอร์นู่นออเดอร์นี่ อ่ะเรามาทำอันนี้ดีกว่า มะเขือเทศเนื้ออ่าเอาอะไรวะกดยกเลิกทำไม มะเขือเทศใช่ไหม มะเขือเทศ เนื้อ มะเขือเทศเนื้อเบคอนเบคอน แล้วก็ขนมปังโปะด้านบนครับนี่ แล้วก็อย่าลืมเฟรนช์ฟรายนะผม ไอ้เหี้ยคือแบบเปิดมากูยังไม่ทันเตรียมของเลยสัตว์เอาจริงๆ อ่าแล้วก็ไปเลย โหแม่งร้านมืดแล้วเนี่ยอะไรนะเสิร์ฟได้แค่สามคนเองเหรอ ไอ้ลูกค้าที่เหลือคือแบบไม่ต้องแดก อ่าแล้วเราก็ไป ล้างนะครับ เหลืออีกสามออเดอร์ร้านมันปิดประมาณสิบโมง คิดว่าทันปะ ก็ได้อยู่นะเอาอันนี้แล้วกันง่ายๆสุดอ่ะ เนื้อหัวหอมนะ ร้านกำลังจะปิดใช่ เนื้อหัวหอมหัวหอมอยู่ไหนวะหัวหอม อ่าเอาอะไรเนี่ยอ่ะเอากูหลอนอะไรเนี่ย เอ้าแล้วมันใส่หัวหอมไม่ได้อ่ะ เออแล้วก็ขนมปังโปะด้านบนครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับนี่ใส่เฟรนช์ฟรายไปด้วย เอาไอ้เหี้ยใส่ไม่ได้โอ้โหเกม อ่า นี่ครับนี่ กิจการร้าน Rionso นะครับนี่มากินได้ครับเบอร์เกอร์ ร้านของ Rionso นะครับนี่ โอ้ยเหี้ยวางดิ โอเคครับนี่โอ้ได้มาตั้งยี่สิบสี่บาท น้อยจังวะอะไรดีอะอันนี้กันออเดอร์สี่ มะเขือเทศใช่ไหม มะเขือเทศ แล้วก็เนื้อไอ้เหี้ยเนื้อหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเนื้อหมด โหแล้วเนื้อหมดจริงนะไม่ไม่ใช่ว่าเนื้อเนื้อไม่ได้หมายถึงเนื้อเนื้อสุกนะหมดอะเนื้อดิบก็หมดเหมือนกันเอาจริง โอ้โหแม่งเสียงย่างดัง ระหว่างรอไปด้วยเราก็จะทอดเฟรนช์ฟรายไปด้วยก็ได้นะครับ นี่ เราก็จะทอดเฟรนช์ฟรายไปด้วยนะครับ แล้วก็รอเนื้อมันสุกนะ นี่จะสิบโมงแล้วมันไม่ไม่น่าเสิร์ฟทันแล้วมั้ง เนื้อก่อนมันจะเสร็จอะ เออผมผมคิดว่าไม่เสิร์ฟละไอไอจานอะไม่ต้องเสิร์ฟไปไม่ต้องเสิร์ฟไอจานนี้ไม่ต้องเสิร์ฟ ไป แล้วก็รอร้านปิดกันดีกว่าครับทุกคน เรียบร้อยร้านปิดนะครับผมอ่าผมใช้ค่าใช้จ่ายไปประมาณหนึ่งร้อยสี่บาทแล้วก็ได้งบกลับมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเอาง่ายก็คือผมได้งบกลับมาประมาณยี่สิบหรือว่าสิบเก้าบาทนะครับก็ถือว่า ก็ถือก็ถือว่ากูได้แหละเออ ก็ก็ถือว่าได้แหละมั้ง โอเคครับถือว่าเราได้งบกลับมาอยู่โอเคก็ระหว่างตอนอ้าวเฮ้ยแม่งกูมัวแต่พูดแม่งเนื้อไหม้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ ก็ระหว่างที่ร้านปิดอยู่เราควรทำอะไรเราก็ต้องมาจัดของที่จะไปเสิร์ฟวันพรุ่งนี้นะครับอ่า ต้องมาจัดของที่เราจะแบบไปเสิร์ฟวันพรุ่งนี้นะ นี่แล้วก็ โอเคตอนนี้ออเดอร์มาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมขอดูเฟรนช์ฟรายก่อนนะเผื่อแบบบางทีมันไหม้อ่า พอสุกแล้วก็มาวางไว้ก่อนนะครับเออไม่เอาวางวางไว้ตรงโต๊ะเลยแหละ ไม่มีใครเห็นหลังร้านก็ไม่เป็นไรครับโภชนาการเราดีเสมออะไรเนี่ย เจเริ่มต้นจากออเดอร์ที่หนึ่งเลย เริ่มจากผักกาดนะครับแล้วก็มะเขือเทศอ่ามะเขือเทศแล้วก็เนื้อนะครับอันนี้เผื่อคนชอบกินกินเจียมนะครับอืม แล้วก็ต่อด้วย ผักดองนะครับผมอ่า แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับอืม โอเคแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าเลยครับผมอ่า เราจะได้เงินมา โอ้โหเฮียแม่งโคตรน้อยเลยเว้ยเฮียงบกูแม่งโอ้ไม่ใช่เบอร์สอง ผักกาด ผักกาดแล้วก็เนื้อ เดี๋ยวระหว่างเราทำไอ้พวกนี้แล้วก็ย่างเนื้อย่างเบคอนไว้ไปด้วยก็ดีนะครับเอาไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เชื้อโรคไม่ทำงานครับ ก็เหี้ยละอะไรวะร้านกูล่มจมแน่เลยว่ะอะไรอีกอะหัวหอมใช่ปะ หัวหอม แล้วก็อะไรกูหยิบมะเขือเทศมาทำไม ผักดอง ปึ๊บโอเคแล้วก็อย่าลืมเฟรนช์ฟรายนะครับ เหี้ยกูหยิบเฟรนช์ฟรายไม่ติดโอ้เกมแม่ง ไปเราไปเสิร์ฟ โยนให้ลูกค้าเลยครับ ไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟผิดคนไอ้สัส คนไม่ให้เงินมาด้วยนะเสิร์ฟเลย พอไอ้สัตว์ไม่ต้องชูตสามแต้มเฮ้ย จังหวะนี้แหละชูต ไอ้เหี้ยเอ้ยคิวที่สามครับ ก็เป็น เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยเป็นผักใช่ไหม ผักเนื้อ หัวหอม นี่ก็หัวหอมมาใส่ผักดอง ขนมปังด้านบนโปะไว้แล้วก็อย่าลืมเฟรนช์ฟรายคนดีคนเดิมนะครับนี่ โอเคแล้วก็ไปเสิร์ฟนะครับ เฮ้ยวันนี้ลูกค้าน้อยว่ะถือว่าดีนะ เออไม่วุ่นวายดีลูกค้าเยอะเนี่ยลำบากแน่เล่นคนเดียวนะ โอเคเอา ต่อไปเหลืออีกสองออเดอร์นะครับ ก็ก็น่าจะชิวๆแล้วแหละมาเราจะเริ่มจากออเดอร์เอ้ยอัน อันนี้ยาวกว่า เราทำออเดอร์ที่ยาวที่สุดก่อนนะครับอ่าก็อันนี้เป็นสั่งเป็นคอนโดเลยนะผักกาดมะเขือเทศ แล้วก็เนื้อนะครับผมนี่เนื้อเราย่างมาไว้อย่างดีเลยต่อด้วยเบคอนนะครับ นี่แล้วก็หัวหอม ผักดอง ขนมปังปิดด้านบนครับแล้วก็อย่าลืมเสิร์ฟน้ำกับเฟรนช์ฟรายไปด้วยนะครับผมอ่า ฟึบ แล้วก็เฟรนช์ฟรายวางโอเคป่ะไปกัน คนนั้นใช่ไหมสั่ง กินโอเค เป้าแบบนี้เลยว่ะ อ่าอุ้ยสามสิบบาทเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ อ้าวมีอีกออเดอร์มาเหรอ โอเคช่างมันครับเราก็ทำไปทำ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 ไปเถอะครับ ออเดอร์เท่าไหร่ก็ก็ทำทำไปเถอะเออจานตกพื้นก็เก็บโอ้โหเชี่ยมึงยังไม่ได้ล้างเลย อ่ะก็มีเบอร์เกอร์ เราทำออเดอร์ที่ที่สองก่อนก็ได้อะเพราะว่าเขาก็อยู่มานานแล้วนะเรายังไม่ได้ทำให้เขาเลย ออเดอร์สอง หัวหอม ไอ้เชี่ยไม่มีลูกค้าเพิ่มเข้ามาอีกละไอ้สัตว์เอ้ย ผักดอง ขนมปังเอ้าชี้หยิบขนมปังไม่โอ้เกม แล้วก็น้ำนะครับผม ดูเหมือนว่าแก้วเราใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ สั่งแก้วน้ำใหม่มาครับอ่า ร้านอาหารกำลังจะปิดแล้วผมแล้วก็รีบเสิร์ฟให้ลูกค้าคนที่สี่ โอเค ยี่สิบเอ็ดบาทว่ะ ถือว่าเยอะอยู่มั้งโอเค ต่อไปคิวที่เจ็ดนะครับเราจะทำให้คิวที่เจ็ดเลยดีกว่า คิวที่เจ็ดมีเป็นมะเขือเทศเนื้อนะครับอ่าเริ่มจากขนมปังอย่างเลยอย่างแรกไอ้เหี้ยกูหยิบขนมปังไม่ติด ขนมปัง มะเขือเทศ ขนมปังมาเอ้าอะไรอะกูวางขนมปังไม่ติดโอเคแม่งโอ้ ก็อย่าลืมนะครับเอาเฟรนช์ฟรายเสิร์ฟด้วยนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ หยิบแก้วน้ำได้แก้วน้ำอันนั้นเฉย เอาอะไรเนี่ยโอ้โหเกมอ่ะ ไป ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับผม อ่ะดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นออเดอร์สุดท้ายที่เราจะรับนะผมเพราะว่าที่เหลือน่าจะทำไม่น่าทันแล้วเพราะร้านใกล้จะปิดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ขอไปเคลียร์ร้านก่อนละกันนะก็ลูกค้าอีกสองคนก็ ช่างแม่งไอ้เหี้ยไว้ไว้มากินวันอื่นนะเพื่อน ตอนนี้ขอจัดการหลังร้านให้ ให้แบบมันดีๆก่อน ผมว่าผมจะเรียงจานไว้นะเพราะว่า เพราะการที่เราแบบเรียงจานไว้มันยังไงดีคือเหมือนมันจะ มันมันจะสะดวกกว่า ใช่ไหมเออรู้สึกว่าถ้าเราเรียงจานไว้มันจะสะดวกกว่านะแบบหยิบง่ายๆอะไรประมาณนี้โอเคเราปิดร้านเลยดีกว่าโอเคหุ้ย ก็ถือว่าได้เยอะนะเราได้งบกลับมาตั้งห้าสิบเอ็ดบาทนะผมเพราะเราใช้งบไปหนึ่งร้อยแล้วก็ได้กลับแล้วก็ได้การเราเราขายออกไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ได้งบมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะอ่ะก็ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาจัดร้านกันก่อนนะผมอุ้ยเชี่ยขนมปังใกล้หมดว่ะสั่งก่อน เฮียลูกค้าแม่งก็มาเช้าเกินตีห้าพวกมึงจะแดกเฮียอะไรกันเนี่ยกูยังจัดจานไม่เสร็จเลย ขอจัดจานก่อนละกันอะอย่างแรก อ๋อเนื้อตกพื้นเนี่ยแหละไอ้เฮียแดกๆไปเถอะ ชีส ชีสเบคอนอยู่ไหนวะ อ่ะเบคอนใส่ไป ขนมปัง โอเคแล้วก็ต่อด้วยเฟรนช์ฟรายเนาะ โอเค แล้วก็ขอน้ำแก้วนี้แล้วกันใกล้ๆว่ะ โหเฮียกูต้องไปเอาน้ำจากนู่นโคตรไกลเลยเฮีย ไปไปไป ถ้าเราขยันโอ้โห วางเสิร์ฟ จังหวะนี้ผมจะชูดส่งให้ลูกค้า นี่ไอ้เฮียไปไหนเนี่ย อ่ะลูกค้ารับนะ กิน อ้า อ่ะอันนี้แหละออเดอร์ออเดอร์ที่ห้าอะไรไอ้แทรกคิวไปงั้นแหละ ไม่ใช่หรอกออเดอร์ที่ห้านี่ทำง่ายสุดแล้วมั้ง มีเนื้อชีสแล้วก็ผักดอง เนื้อชีสผักดอง แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับนี่แล้วก็ เชฟกระโดดรู้สึกมันดีขึ้นเปล่าวะ อ่ะแล้วก็เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเฮียแม่งกูเดินอ้อมร้านก็ได้วะ นี่โอ้โหไอ้เฮียแม่ง ไปกิน กิน อ่าได้มากี่บาทไม่รู้ช่างแม่งหยิบจานมาก็ไม่ได้ อะไรอะเกม โอ้โหเหลือจะเชื่อ จังหวะนี้ครับผมผมจะชูด สามแต้มพอยที่เลิกเล่น มาทำออเดอร์สองกันดีกว่า ก็มีเป็นเนื้อเอ้ยเนื้อมันก็หมดแล้วนี่หว่า ย่างเนื้อไว้ก่อน เป็นไฟก็ใกล้หมดแล้วก็ทอดให้มันหมดเลย ทอดให้มันหมดหมดเลยไอ้เหี้ยไปไหนวะนั่น อ่าแล้วก็อย่าลืมสั่งเฟรนช์ฟรายเพิ่มโอ้โหมันก็บิวมาตรงนี้เลยเหรอเฟรนช์ฟรายกูไอ้เหี้ยเกินไปบางทีอ่ะเอาจานนี้เลยกันเนื้อ ชีส เบคอน ไอ้เบคอนเราว่าเราย่างไว้ด้วยก็ดีนะเพราะว่าเราแทบไม่มีสักอันเลยตอนนี้เบคอนหมดละ เนื้อก็ต่างๆก็ไว้ตรงนี้นะครับเฟรนช์ฟรายสุกแล้วนะครับก็เอามาไว้ตรงนี้ อ่าอันนี้ยังไม่สุกนะ โอเคอันอันไหนสุกวะอันไหนติ้งวะ อ่ะเฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายไอ้เหี้ยที่หยิบไม่ได้อีกแล้ว เฟรนช์ฟรายนะครับนี่ลูกค้าแม่งรออยู่แม่งเจ้าของร้านทำอะไรนั่งทำอาหารอยู่ตกพื้นไอ้เชี่ยช่างแม่งแดกๆเถอะไอ้สัตว์อย่าเรื่องมาก อ่ะไอ้เชี่ยคุณหลงอะไรเนี่ย ทั้งแม่งโยนไปงั้นแหละไอ้เหี้ยอ่ะหัวหอม อ่าฮะแล้วก็ผักกาดดอง แล้วก็นี่ต่อด้วยเสิร์ฟน้ำครับผมนี่ เสิร์ฟน้ำมา โอ้โห เสิร์ฟให้ลูกค้าเลยนะครับนี่ มาครับคุณลูกค้าผมเฮ้ย ขออภัยที่เสิร์ฟช้านะเพราะเนื่องจากว่า เกิดแรงสะทกสะท้านแรงโน้มถ่วงเหี้ยอะไรไม่รู้ครับผม โหแล้วแม่งเหลือคนเดิมอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมีคนเดิมสามคนฝาแฝดปะเนี่ย โหยเหี้ยแม่งใครมัน donate เป็นหนึ่งแสนวะไอ้เหี้ย กูว่ากูได้อาชีพใหม่แล้วกูจะสร้างแบบทำเบอร์เกอร์เนี่ยแหละ เนื้อเอ้ยต้องใส่อันนี้สิเนื้อหัวหอม อ่าฮะโอ้เดี๋ยวกระโดดอะไรเนี่ยหวังสูงเกินพี่ เนื้อหัวหอมแล้วก็ ไอ้เหี้ยกูต้องกระโดดขึ้นอย่างเดียวไอ้สัตว์ ขนมปังใกล้หมดเราสั่งขนมปังไว้ก่อนก็ได้นะ นี่แล้วก็เอาขนมปังนี่โปะไว้ด้านบนครับ นี่ครับ ไอ้เหี้ยกูไปโอ้ยเหี้ยจานนี้เสียโอ้ย งบกู โอ้เสียดายงบว่ะ แม่งร้านใกล้จะปิดแล้วกูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยลำบากชิบหายเฟรนช์ฟรายไม่ต้องแดกอะไรเหี้ย เนี่ยคุณลูกค้าครับผมเอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับผมไม่มีเฟรนช์ฟรายก็ไม่เป็นไรครับผมทำให้แดกก็พอแล้ว โอ้ให้กูสิบเจ็ดบาทไอ้เหี้ยกูจะกูจะร้องไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยและจานเต็ม โอ้ยเหี้ยตาจานยังไม่เต็มซิงล้างจานตอนนี้มันขาดอะไรเนี่ย ขาดแค่ไอ้พวกแก้วนั่นแหละไม่ไม่ใช่ขาดอะไรหรอกโอเค นะเราก็มาทำอันนี้ดีกว่า เป็นเนื้อนะครับผมไอ้เหี้ยแม่งจะเก้าโมงแล้วว่ะ มาทำเสิร์ฟสักจานก่อนจะไปแล้วกัน เนื้อชีส ต่อด้วยชีสนะผม ชีสเบคอน โหเบคอนกูไม่ได้ย่างเลยเหรอไอสัตว์เบคอนกูไม่ได้ทำเลยเจริญแล้ว เชี่ยไม่ทันแล้วกู อันไหนไม่มีเบคอนบ้างอ่ะอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ไม่มีเบคอนนี้ผัด ขาดแค่ผักกาด ผักกาดแล้วก็หัวหอมไอสัตว์เสิร์ฟทันปะเนี่ยเสิร์ฟทันปะเนี่ยเสิร์ฟทันปะเนี่ยเสิร์ฟทันเชี่ยโอ้ยเชี่ยไม่ต้องโปะขนมเลยเชี่ยเร็ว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 โอ้ เสิร์ฟไม่ทัน พ่อมึงไงเฮีย ไอ้จะขายก็ขายไปเลยครับไอ้เฮียกูไม่ขายละแม่งเจ๊งไอ้สัตว์ พอครับเลิกเล่น